สวัสดีครับ ทุกคนอยากมีรายได้เพิ่มไหมครับ เป็นรายได้เสริมนะครับ เป็นทางเลือกครับ ผมแนะนำแอป IQ Option ครับ ที่ผมกำลังใช้อยู่ตอนนี้ครับ สามารถเทรดได้ทั้ง Option ดิจิตอล Forex หุ้น สินค้า หรือว่าคริปโตนะครับ เทรดได้หมดเลยครับ ตอนนี้ผมกำลังเทรดเป็น Option ดิจิตอลอยู่ครับ แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ ผมมีตัวช่วยในการเทรดที่ดีครับ นั่นก็คือโปรแกรม Sixy ครับ บอกสัญญาณแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าอยากลองนะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ มีสอนฟรีทุกวันในกลุ่ม Line ด้วยนะครับ ห้ามพลาดนะครับ กดเลยครับที่ลิงก์ใต้คลิปครับ พูดยังไม่ทันขาดคำนี่ครับ สดๆเลยครับ ถ้าอยากทำกำไรอย่างนี้นะครับ ง่ายๆทำได้ทุกที่ทุกเวลาครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ozrealman เฮ้ยช่วยเราลงซิงลงไปลงช่องเดโซวะโซวะโซวะ
อะไร
เอาพี่สำราญแล้วเนี่ย
พูดให้มันรู้เรื่องเลยเออ
โอ้มาทำอะไรครับจ๊อบเหรอ
เป็นช่างเป็นช่าง
อ๋อมานี่ก่อนมานี่ก่อน
อาชีพเก่าอาชีพเก่าว่า
โอ้ไหนๆวันนี้อยู่นี่แล้วพอดีเลย
ทำไม
ช่วยกันแกล้งคนหน่อย
ได้ให้ทำไง
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยยกไหวเหรอเฮ้ย เฮ้ยมานั่ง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เออ
โฟม
อ๋อ ไอเรานึกว่าของจริง
ทำไว้แล้วทำมาจากโฟมนี่ดูบ้านกำลังสร้างอยู่พอดี
อ่าฮะ
ชั้นสองชั้นสาม
อ่าฮะ
เราปล่อยอิฐบล็อกใส่คนกัน
ทุ่มหรือว่าปล่อย
เออทุ่มเลย
ทุ่มเลยเหรอทุ่มใส่รถใส่คนเลย
ใส่หัวเลยให้เหวอเลย
เอางั้นเลยนะ
เอออีตกพึ่งเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนี้เราเปิดช่องอะไรนะที่กินกินอ่ะ
เอาดิ อ๋อ
ชื่อช่องอะไรนะ
สำราญดิงจ้า
เออคุยกับกล้องเดี๋ยวคุยกับผมไหม
สำราญดิงจ้า
สำราญดิงจาครับกดติดตามได้ใครไม่มีเพื่อนกินข้าว
ตั้งแต่ผมผมมาเนี่ยผมโดนแกล้งตลอดเลยนะ
อ่า อ่าวันนี้แกล้งคนเดียวหน่อย
เดี๋ยววันนี้เอาคืน
เออใช่ใช่ใช่ไม่เคยแกล้งคนเลยใช่ใช่
เอาคืนเอาคืนให้หนำเลยเอาคืนให้หนำเลย
เฮ้ยพี่น้อง รู้เรื่องไฟฟ้าไหม ไอไอท่อสีเหลืองนี่สายไฟหรือสายอะไร หรือสายสิญจน์
ไม่
สีเหลืองอ่ะ
ไปไป
ฮะ
ไป
ไฟมันสีเหลืองใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเขาเดินท่อสายไฟเขาอยู่ข้างในมันลอยตามท่อ
แต่อย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขึ้นฝ้าเดี๋ยวมันต้องเช็คก่อน
ต้องเช็คก่อนแล้วก็ติดฝ้า พูดถึงงานก็เดินเร็วได้ แตกแล้วแตกแล้ว เอาเลย ไม่แตกเลือดเลือดเลือดไม่มีเลือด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 ไม่มีเลือดเลือดไม่มี อะไรอะไรทั้งหมดอะ ไม่มีมันไม่มีเลือดเลือดไม่มี
แตกแตก
มึงใจเย็นสิ
แตกแตก
มึงตบกูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
แตกเนี่ยไอ้เหี้ยทำงานไงวะ มานี่มาร่วมทีมเลย เฮ้ยเอาจริงเหรอ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเหมือนเหมือนใจหายใจหาย
Meanwhile, in our universe.
ไปเยอะ
ทำไรอ่ะ
ก็จะยกอีกไง
เอาแล้วไม่ช่วยเขาทำไมอ่ะ
เขาทำไม่ทันมึงเห็นไหมล่ะช้าชิบหายเลยเขาช้ามากเลย คนงานอ่ะ
บอกแล้วอย่ามาใกล้มัน
เฮ้ยไม่เป็นไรเลยวะกูใส่โยนอีกจริงใส่
โอ้ยไม่ไรเนี่ยโอ
ไม่เป็นไรเลยเหรอ ห้อยพระอะไรวะเนี่ย
เออ เฮ้ยทำไมเหนียวจังอ่ะ
มันไม่ใช่ของจริง
ของจริงไม่ได้ยินเสียงเหรอเมื่อกี้
เออดังตุ๊บหมดเมื่อกี้ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรนะ
ของจริงนะเมื่อกี้ เฮ้ยไม่เป็นไรได้ไงวะไอ้บ้าโยนอีใส่เป็นจะตันๆไม่รู้เรื่อง มึงบ้าปะเนี่ย
ไม่มีความรู้สึกเลยเหรอ
แกล้งคนอื่นดีกว่าเนี่ย
เออ
A few moments later.
ทีมงาน ชาซ่อมรถอยู่เหรอเอาอิฐตกใส่รถแกอิฐปลอมอิฐปลอมอิฐปลอมมาแล้ว อ้าวพี่ชาติ ทำอะไรวะ
อ้าวแล้วมึงทำอะไรเนี่ย
ผมมาเช็ดบ้านดิ
เช็ดทำไม
บ้านผม
อ๋อ
พี่ชาติพี่ชาติ
แล้วทำอะไรเออนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยแล้วที่ซ่อมรถเยอะแยะเราทำอะไรตรงนี้
ก็รถมันดับ
เออเดินก็หล่นใส่หัว
อะไร
เหี้ยหล่นนะ
ไอ้เหี้ย รถมันดับขับขับมาไม่ดับเฉย
ไม่เคย
เล่นหล่นมาไง
ที่ซ่อมรถเยอะแยะ
แล้วขึ้นทำอะไรอ่ะ
ผมมาช่วยเขาทำงาน
โอ้โหขยันอีกแล้ว
วันนี้ผมว่างไงผมเริ่มช่วยเขาทำงานเออ
โอ้ ว่างไหม
ฮะ
มึงช่วยเข็นรถเลย
ฮะ
ไม่มีงานไม่มีการ
ไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ย
ระวังระวังหน่อย
มึงอะไรเนี่ย
มือปัด
เบาดิเบา
มือมันปัด
ไป มาอยู่แล้ว
เออ
หมายใครจะอยู่ด้วย
เออเดี๋ยวลงไป เออ
เลื่อมใสขอบคุณ
เป็นอะไร
อะไร
อะไรวะ
เป็นอะไรแล้ว
เฮ้ย
แล้วไปเข้าไปถามพวกทำไมเล่า
โยนลงไปอ่ะ
โอ้
เป็นอะไรเล่า
ข้างในทำไมเราออกมา
เออ
โอ้ ไปแล้ว
ไป ไป
อะไร
เอากูออกไปก่
ครั้งหนึ่งยังมีจอมยุทธ
เฮ้ยพี่มันติดอะไรติดหลุมไม่เกียร์หรือเปล่าดันนี้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเหี้ย เร็วเข็นเร็วเข็นเร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ย
หลังหลังหลังโอ้ย
ตายตายตาย
ตายเนี่ยโอ้ย
แล้วตายแล้ว
โอ้ยพี่น้องตายแล้วพี่น้องตายแล้วพี่น้องผมตายแล้วพี่น้องช้าหมดแล้วโอ้ยช้าช้า ขาไม่รู้สึกแล้วอ่ะ
มาซ้าย
โอ้ยโอ้ย
อะไร
ทุบมันทุบมันทุบมัน ทุบมันทุบมัน ทุบมันเออทุบมัน ทุบมันอีก ทุบมันอีกทุบมันอีก
เฮ้ยรู้สึก
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
รู้สึกว่า
หลังไม่รู้สึก
ไม่รู้สึก
ดำดำเนี่ย
ลองลากกับพื้นนี่รู้สึกไหม
โอ๊ยโอ๊ย
เอาอีกบ้าง
หลังไม่รู้สึกเลยอ่ะ หลังไม่รู้สึกอ่ะ
มึงยังลุกไม่ลุก
นี่กายยังเอง
ลุกยังลุกลุกเปล่าลุก ไอ้เหี้ยใครแกล้งกู
นี่คือภาพเหตุการณ์ข่าวจากทางบ้านนะครับ ชายคนหนึ่งโดนอิฐตกใส่หลังครับโอ้โหซวยจริงๆครับ ไม่ไหวครับโดนแก๊งชายฉกรรจ์เดนสังคมเข้ามารุมทำลายซ้ำอีกครับโอ้โหแย่เลยครับ
โทษโทษโทษครับโดนโดนใครปะครับ
ทำอะไรกันวะ
โดนระวังหน่อยดิหรือเปล่า
หลุดมือ
เกิดเป็นคนข้างล่างทำไง
ขอโทษครับโทษครับหลุดมือครับ
แม่งเอ้ยทำอะไรให้ระวังหน่อยดิ
ครับ
คนที่อยู่ข้างล่างไม่เห็นมึงกันไหม
ครับ
แม่งมั่วซั่ว ไอ้ยิ้มจะเข้าไปทำไม ไอ้ยิ้ม
ไปโดนเขาลอกอีกแล้ว
ครับคนล่างอื่นยัง
เยี่ยม เยี่ยมตื่นยัง
จำได้ยัง
เออพวกมึงใครเนี่ยสัตว์
จำกูได้ยัง
จำได้ยังวะ
อะไรของพวกมึงเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไอ้เหี้ยตอนมันคุยมันมันไม่ทำแบบนี้นะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไอ้คนนั้นไม่ใช่พ่อ
เออไม่ใช่พ่อเย้
เอานี่ใครเนี่ยใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย นี่ใครเนี่ย ฮะนี่นี่ไอ้แย้มนี่ใครเนี่ยไอ้แย้ม นี่ใครฮะใครแย้มใคร ไม่ใครไอ้แย้มจะพ่อมาจากทำไมไอ้แย้มมามาเดี๋ยวนี้
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
ไอ้แย้นี่มันไม่ใช่ไอ้แย้กูแสบหลังโอ้ยโอ้ย ไม่ใช่ไอ้แย้เอาเสื้อพ่อกูมาเดี๋ยวนี้เอามึงเอาแว่นพ่อกูมาใส่ทำไมเนี่ย เอาไปดิไอ้แย้ไอ้เฮ้ยเก่งเหมือนผม ไอ้แย้ใครเนี่ย พูดมาดี
มึงจำกูไม่ได้เลยเฉลย
แว่นของพ่อกูมาทำไม
เย็บ
ใครเนี่ย
เย็บ
ทำตัวสกปรกเหมือนพ่อกูเลย
กูเหนื่อยแล้วนะเย็บนะ
มึงใคร
อุ้ยอุ้ยจับไม่ได้ไงเฮ้ย
เฮ้ยเออพ่อดีกว่าอุ้ยพ่อใครทำพ่อกูเรื่องนี้
มึงใช่ไหมไอ้สัตว์มึงใช่ไหม
ทำตัวสกปรก
ไม่ได้เล่นกันนอนแล้วไม่ได้เล่นกันนอนแล้ว
ไม่ได้อยู่
ตายทะเล
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เลยอ่ะน้ำเรียบมันก็ลงไปกัน
เฮ้ย ไอ้สมาชิกแก๊งกูไปไหนหมดวะ
นู่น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 
มึงนี่มันไว้ใจไม่ได้จริงนะไอ้สัตว์
ก็เห็นมึงเนาะก็จะช่วยปลุก
ไอ้เหี้ยนัดกันไว้อย่างทำอย่างมึงไปเอาน้ำมาจากไหนเนี่ยข้างบนมันมีน้ำให้มึงด้วยเหรอ
เมื่อกี้ปวดเยี่ยวพอดี
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
โอ้ยเหี้ยจริงเอาแว่นไป เอาแว่นไปเอาไปอาบน้ำเถอะ
ชอบคลิปแบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับคลิปนี้ไม่อันตรายนี่โฟมเห็นไหมนุ่มๆนุ่มๆ
มันเป็นแค่
ไม่อันตราย
แม่อันตรายครับน้องๆ
อันนี้ของจริง
จริงอะไรอ่ะ
จริงดิ
ไม่จริง
ลาไปก่อนเดี๋ยวมันตีกู ลาไปก่อนครับสวัสดีครับเออ